อ่ามาดูที่คาที่แล้วที่ยังนักข่าวกลายเป็นเป็นธงชาติประเทศตอนกลางคืนเลย ตอนนี้มาดู อี พี สองกัน กันเลย อุ๊ยเสียงดัง สองนาทีผ่านหนึ่งนาทีผ่านมา เฮ้ยดาดาแตกแล้วว้า ได้หมดแล้วว้ามันไม่ใช่สงสารประเทศแล้ว ว้าวนี่ แตกหมดแล้วว้าวแล้วแค่กลายเป็นแตกกลายเป็นรูปหุ่น อ่ะอยากให้ชอบอะไรตอนกลางคืนมามาเล่นเกมกันอ่ะตอนเราบอก ที่เป็นเพื่อนกันที่เป็นเพื่อนในใน YouTube มามาถ่ายคลิปกันตอน ตอนเวลาห้าโมงครึ่งใกล้ได้เลย ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเพราะว่าไม่ได้ถ่ายเลย อ่าถ่ายเป็นชั่วโมงแต่ถ่ายพรุ่งนี้ภายในวันอาทิตย์ถึงวัน อังคารถึงวันศุกร์วันวันพฤหัสกันเลยบ๊ายบายจุ๊บ